สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาหกสี่ นะครับ พบกันช่วงดึกนะครับ มีข่าวสารมาแจ้งสองเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเป็นการคลายข้อข้องใจนะครับ เนื่องจากว่า สี่มาตรการนะครับที่จะมีการเพิ่มเงินเข้าไปนะครับในแต่ละโครงการของภาครัฐนั้นนะครับ ผมก็เคยแจ้งไว้แล้วนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสสามทุกคนที่อยู่ในเฟสปัจจุบันนี้นะครับ เดือนพฤศจิกาจะมีวงเงินเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็บวกเข้าไปนะครับ ใครวงเงินยังเหลือเท่าไหร่ก็บวก หนึ่งพันห้าร้อย เข้าไป แล้วก็ระยะเวลาการใช้สิทธิ์ก็ยังถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาก็คือสิ้นปีเหมือนเดิมนะครับ โครงการที่สองเป็นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ถ้าหากว่าใครเคย เอ่อได้รับทราบข้อมูลหรือใช้ประโยชน์นะครับ สิทธิประโยชน์จากโครงการนี้อยู่นะครับ จากเดิมนะครับจะต้องใช้จ่าย หกหมื่น บาท เพื่อได้เงินคืน เจ็ดพัน ก็จะขยายเป็นใช้จ่าย แปดหมื่น บาท เพื่อได้เงินคืนเป็น หนึ่งหมื่น บาท โดยระยะเวลาการใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือภายในเดือนพฤศจิกานะครับ ก็เป็นโครงการที่สองนะครับ โครงการที่สามคือบัตรสวัสดิการนะครับ เงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ จากเดิมนะครับ กรกฎาถึงธันวาควรจะได้วงเงินที่เพิ่มเข้าไป สองร้อย บาทนะครับ แต่ว่าพอมาถึงมติครม.ล่าสุดคือพฤศจิกาธันวาสองเดือนนี้ เงินที่จะเพิ่มเข้าไปจาก สองร้อย บาทจะกลายเป็นเพิ่ม ห้าร้อย บาท ทำให้เมื่อรวมกับวงเงินเดิมของบัตรก็คือ สองร้อย สามร้อย บวก ห้าร้อย เข้าไปเลยก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อย แล้วก็ แปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มพิเศษที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน ที่จะได้วงเงินเพิ่มกำลังซื้อมาตั้งแต่กรกฎาเดือนละ สองร้อย บาทนะครับ ก็เช่นเดียวกันพอถึงพฤศจิกาธันวาจาก สองร้อย บาทก็เลยจะกลายเป็น ห้าร้อย บาท หลายท่านสอบถามเข้ามาว่ากลุ่มสุดท้ายนี้ มีที่มาอย่างไรนะครับ เอ่อ เราเรียกชื่อกันหลายแบบ บางคนก็เรียกว่าเป็นกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษ บางคนก็เรียกว่าเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน บางคนก็เรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็จะเท้าความนิดนึงนะครับ กลุ่มนี้เกิดขึ้นมาได้ ก็สมัยที่มีโครงการเราชนะ นะครับ โครงการเราชนะนั้นใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแล้วก็แอปเป๋าตัง แต่มีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่มีทั้งบัตรสวัสดิการแล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟน จึงมีการลงทะเบียนเพิ่มเติม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงนะครับ ก็เลยจะเกิดโครงการเราชนะในช่วงนั้น มีการเพิ่มกลุ่มพิเศษที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน มีการลงทะเบียนกัน แล้วก็รับวงเงินเราชนะผ่านบัตรประชาชน ทีนี้ โครงการเราชนะจบไปแล้วไม่มีแล้วนะครับ ก็คือสิ้นสุดไปเมื่อเดือนมิถุนาหกสี่ที่ผ่านมา แต่ว่าภาครัฐขอยืมนะครับ ข้อมูลนะครับของ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางนี้นะครับด้วยการจ่ายเงินเพิ่มให้เฉพาะกลุ่มนี้นะครับอีกสองร้อยบาทหกเดือนตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นมาแต่ไม่ใช่โครงการเราชนะแล้วเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อแค่ว่ากลุ่มยังใช้กลุ่มเดิมนะครับผู้ใช้สิทธิ์ยังเป็นกลุ่มเดิมเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นที่มา ก็คือเป็นไปตามนี้ไม่ได้มีการรับลงทะเบียนใหม่แล้วก็ไม่ได้มีโครงการเราชนะแล้วนะครับแค่ว่าใช้ประโยชน์จากการจ่ายผ่านบัตรประชาชนให้กับกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะครับนี่คือที่มาของกลุ่มที่เป็นกลุ่มพิเศษหลายท่านสอบถามเข้ามาว่ากลุ่มบัตรประชาชนคือกลุ่มอะไรก็คือกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ ก็นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าไปเจอข่าวมานะครับว่า ยี่สิบสาม ตุลาคือวันพรุ่งนี้จะมีวงเงินเข้า ผมไม่แน่ใจนะครับวงเงินเข้าอาจจะ หนึ่งพัน สองพัน หรือกี่พันหรือกี่ร้อยก็ตามนะครับ สอบถามเข้ามาว่าเป็นความจริงหรือไม่บางคนก็บอกว่าเป็นเราชนะที่จะเงินเข้าวันพรุ่งนี้เข้าบัตรสวัสดิการบ้างนะครับเข้านู่นเข้านี่บ้างนะครับก็ ขอตอบตรงนี้เลยว่า เป็นข่าวปลอมนะครับไม่ได้มีเงินเข้าอะไรในวันพรุ่งนี้ในลักษณะที่เป็นหลักพันอะไรเข้าบัตรสวัสดิการนะครับเท่าที่เห็นก็จะเป็นข่าวปลอมที่ นำเอาเรื่องเดิมๆเช่น บัตรสวัสดิการมีรายการสวัสดิการอะไรบ้าง ก็เอามาบวกกันทั้งหมดก็จะได้เป็นยอดใหม่ขึ้นมานะครับโดยพาดหัวข่าวให้เข้าใจว่าเป็นหลักเป็นเรื่องอื่นเป็นเรื่องใหม่แต่จริงๆแล้วก็เอาเรื่องเดิมซ้ำๆมาหลอกให้เข้าไปดูเท่านั้นเองนะครับก็ขอชี้แจงว่าวันพรุ่งนี้ไม่ได้มีการ เติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการเป็นหลักพันเป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับบัตรสวัสดิการนะครับก็คือรอหนึ่งพฤศจิกายนนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วก็คือวงเงินเดิม สองร้อย สามร้อย ต้นเดือนบวกกับเงินเพิ่มกำลังซื้อที่จะกลายเป็นห้าร้อย รวมแล้วก็จะกลายเป็นเจ็ดร้อยแล้วก็แปดร้อยเท่านั้นเองฉะนั้นแล้วก็ขอแจ้งเตือนนะครับว่าอย่าไปส่งเสริมช่องในลักษณะนี้ช่องที่หลอกให้เข้าไปดูแล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่อง เรื่องเดิมไม่ได้มีเรื่องอะไรใหม่นะครับ ถามว่าทำไมผมต้องเน้นย้ำว่าอย่าไปส่งเสริมคำว่าอย่าไปส่งเสริมก็คืออย่ากดเข้าไปดู ถ้าเราจำได้ว่าช่องไหนเคยนำเสนอข่าวในลักษณะนี้อย่ากดเข้าไปอีก แล้วก็อย่าแชร์ต่อการกดเข้าไปดูด้วยความสงสัยจะยิ่งทำให้คลิปในลักษณะนี้แพร่กระจายมากขึ้นเรื่อยๆแต่ท่านสงสัยว่าเราเข้าไปดูคนหนึ่งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนอื่น ที่จะเห็นคลิปนี้มากขึ้นก็ต้องขออธิบายว่า ระบบ YouTube นั้นนะครับจะจัดอันดับว่า คลิปไหนคนกดเข้าไปดูเยอะก็จะถูกเอาไปแนะนำให้คนอื่นๆดูเยอะขึ้นฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราเข้าไปดูคลิปที่เป็นข่าวปลอมเราก็ถือว่าช่วยส่งเสริมให้ข่าวปลอมนั้น ไปให้คนอื่นเห็นมากขึ้นด้วยนั่นเองมันเป็นระบบของเขาของ YouTube เป็นอย่างนั้นนะครับก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีข่าวอยู่สองประเด็นนี้ถ้าหากมีข่าวสารมาตรการเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ